สองร้อยสี่สิบคนจากกี่คนนะครับน้องวินขอโทษที
สองหมื่นครับ
จากสองหมื่นคนทุกคนตบมือ พี่ขออนุญาตเรียกว่า เอ็ม วิท ก็แล้วกันขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันที่สูงมากๆหรือว่าหนึ่งต่อห้าสิบห้า
ครับ ก็จริงๆปีนี้ถ้าสรุปทั้งหมดนะครับจะเป็นสมัครสองหมื่นคนแล้วก็รับสองร้อยสี่สิบคนครับอัตราการแข่งขันอยู่ที่หนึ่งต่อแปดสิบสามครับ
หรือว่าหนึ่งต่อห้าสิบห้า หนึ่งต่อห้าสิบห้า
ก็
ใส่ให้น้องๆหน่อยขอสามคำ
ครับก็ทบทวนฝึกฝนสม่ำเสมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการเส้นทางตามอย่างพี่นะครับภูมินะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ วันนี้เราอยู่กับรุ่นน้องคนเก่งของเรานะครับ จากรุ่น STAY สามสิบเจ็ดนะครับ ที่มีความสามารถหลากหลายด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในในด้านของการเรียนนะครับ เล่นดนตรีก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับน้องคนเก่งของเราเนี่ยได้เข้าสอบนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันสูงนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่าน้องคนนี้คือใครนะครับ เราไปพบกับน้องกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมปวินพิบำรุงชื่อเล่นวินครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสมาคุยกันในวันนี้นะครับ
ครับ น้องวินจะจบจากรุ่น STAY เท่าไหร่นะครับ
จบจากรุ่น STAY สามสิบเจ็ดครับ
อ่าแล้วตอนนี้อะครับกำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนอะไรครับ แล้วก็รุ่นที่เท่าไหร่ด้วยครับ
ครับตอนนี้อยู่ชั้นม .สี่ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ครับหรือ เอ็ม วิทรุ่นที่สามสิบสี่ครับ
คือภูมิเนี่ยก็คือเห็นน้องปวินที่โรงเรียนตั้งแต่มหนึ่งเลยน้องก็มีความเก่งรอบด้านก็คืออยู่หน้าเวทีเอ่อเข้าแถวทุกเช้าเนี่ยเขาก็จะมีการบางวันเขาก็จะมีการรับเกียรติบัตรอะไรอย่างนี้กันเนาะเราก็จะเห็นน้องวินทุกครั้งเลยที่มีการมอบเกียรติบัตรเนาะน้องคนนี้เก่งจริงๆเลยผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นสอวน ทางด้านดนตรีแล้วก็ด้านอื่นๆครับน้องวินมีอะไรบ้างเอ่ย
ครับก็ตอนอยู่มต้นที่สาธิตอยุธยาเนี่ยผมก็จะพยายามพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับ ก็ถ้าเป็นในเรื่องวิชาการ ก็จะมีสอวนครับ เป็นคณิตศาสตร์ค่ายสองครับตอนมสองผมได้ประสบการณ์ค่ายหนึ่งครั้งแรกครับ พอขึ้นมสามก็พัฒนาขึ้นได้ทั้งค่ายหนึ่งและค่ายสองเลยครับ ส่วนสนามสอบระดับประเทศผมจะใช้ประเมินความสามารถตัวเองครับจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษครับ ก็จะมีสพฐเหรียญเงินวิชาคณิตศาสตร์ระดับเขตครับ ทีเด็ดมหนึ่งผมได้รางวัลชมเชยวิทยาศาสตร์ครับพอมสองก็เป็นชมเชยระดับจังหวัดวิชาคณิตศาสตร์ครับ ส่วน ที เซ็ต หรือโครงการประเมินระดับภาษาอังกฤษระดับประเทศครับม สอง และม สาม ได้เกียรติบัตรเหรียญทองครับ โครงการ แอส ม็อบ ก็จะได้เกียรติบัตรเหรียญทองแดงวิชาคณิตศาสตร์และเกียรติบัตรชมเชยวิชาวิทยาศาสตร์ครับ ถ้าเป็นด้านต่อไปก็จะเป็นด้านดนตรีครับผมชอบเล่นกีตาร์ไฟฟ้าครับ ก็จะมีผลงานทั้งเป็นมือกีตาร์เดี่ยวแล้วก็ผลงานวงครับ
อืม
ผลงานเดี่ยวก็จะมีเหรียญเงินกีตาร์ไฟฟ้าของการประกวดดนตรีสร้างสรรค์ระดับชาติครับ แล้วก็ผลการทดสอบกีตาร์ไฟฟ้าเกรดเจ็ดได้เกียรตินิยมอันดับสองครับ ถ้าเป็นผลงานของวงก็จะมีเป็นรางวัลรองชนะเลิศประเภทวงในการประกวด ดนตรี วาย ที เอ็ม เอฟ ระดับประเทศปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ส่วนปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้รางวัลดีเด่นครับ นอกจากนั้น ที่มีความสุขแต่ไม่ได้รางวัลนะครับ ก็จะมีผ่านเข้ารอบสุดท้ายการประกวดดนตรียอยศยิ่งฟ้ามรดกโลกครับ ก็ได้ขึ้นโชว์ที่เวทีกลางงานเลยครับ ผลงานอื่นๆที่ช่วยให้มีโอกาสพัฒนาตัวเองนะครับ ด้านโครงงานวิทยาศาสตร์ก็จะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ ก็จะเป็นการแบบพัฒนาด้านสเต็มได้ลงมือทำจริงลงมือทำร่วมกับเพื่อนๆครับ
อื
แล้วก็มีอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยครับ
ม เออฉ่ำมากๆเลยน้องวินคือ เลิศทางทางด้านวิชาการแล้วก็ด้านความสามารถพิเศษว่าด้านดนตรีของเรานั่นเองคือเราก็มีทั้งค่ายสอวนเนาะทีเด็ดอะไรอย่างนี้ไปเป็นการสอบวิชาการเป็นสัดส่วนใหญ่แล้วก็มีทางด้านกีตาร์ไฟฟ้านี่น้องมีความสามารถทางด้านกีตาร์ไฟฟ้าก็คือเป็นอะไรเป็นความสามารถพิเศษที่ติดตัวแล้วก็ที่พี่รู้สึกว่าการที่เล่นกีตาร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยเนาะฉ่ำมากๆเลยเก่งที่สุดทางด้านการเรียนแล้วก็ความสามารถเนาะที่ตอนนี้ไปอยู่ที่ เอ็ม วี พี่ขออนุญาตเรียกว่า เอ็ม วี ก็แล้วกันขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนที่มีอัตราการแข่งขันที่สูงมากๆหรือว่าหนึ่งต่อห้าสิบห้าแต่ทำไมเอ่อตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ยังเลือกที่จะสอบโรงเรียนนี้อยู่ทั้งๆที่มันมีการแข่งขันที่สูงมากๆเลยแล้วก็ยากมาก
ครับ ก็จริงๆปีนี้ถ้าสรุปทั้งหมดนะครับจะเป็นสมัครสองหมื่นคนแล้วก็รับสองร้อยสี่สิบคนครับอัตราการแข่งขันอยู่ที่หนึ่งต่อแปดสิบสามครับ
ๆหรือว่าหนึ่งต่อห้าสิบห้า หนึ่งต่อห้าสิบห้า
ก็ผมเลือก
อ๋อคือตอนนี้เป็นหนึ่งแปดต่อแปดสิบสามใช่ไหม
ครับ ใช่ครับถ้าของปีล่าสุดที่ผมสอบครับ
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นข้อมูลเก่าโอเคครับ
ครับ ก็ผมสอบผมเลือกสอบที่นี่นะครับเพราะผมอยากพัฒนาศักยภาพด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของผมให้เต็มที่ครับ เอ็มวิทเนี่ยเป็นโรงเรียนมัธยมปลายที่เน้นด้านวิทยาศาสตร์แห่งแรกของประเทศเราเลยครับ แล้วก็หลักสูตรของเราเนี่ยครับมีการปรับปรุงทุกสามปีเลยนะครับเพื่อให้ทันต่อโลกนะครับแล้วก็จะมีแบบมีเครื่องมือมีอุปกรณ์มากมายที่สามารถพัฒนาทักษะให้เอาไปใช้ได้จริงนะครับ จบแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนทุนต่างประเทศครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเรียนฟรีตลอดสามปีเลยครับ
อ่าเป็นโรงเรียนที่เรียนฟรีอันนี้คือความพิเศษคือนอกจากด้านวิชาการที่มันฉ่ำแล้วโรงเรียนเนี้ยก็คือวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ก็เลิศอีกด้วยเนาะแล้วก็ เอ่อ มีความเรียนฟรีอ่ะอันเนี้ยคือประทับใจมากคือสอบเข้าได้ก็คือการแข่งขันที่มันมีอัตราการแข่งขันที่สูงมากเลยเนาะทีนี้ น้องเนี่ยทั้งเล่นดนตรีแล้วก็เข้าค่ายสอวน รวมถึงเรียนดีด้วยน้องมีเอ่อการเตรียมตัวแล้วก็แบ่งเวลายังไงบ้างครับ
ก็ผมจะแบ่งเวลาโดยใช้การจัดลำดับความสำคัญของชีวิตครับที่ผมแบ่งก็จะมีเป็นสามลำดับความสำคัญครับ ลำดับแรกก็คือสิ่งที่ต้องทำสองก็คือสิ่งที่ควรทำแล้วก็สามก็คือสิ่งที่ผมชอบที่จะทำนะครับ ถ้าอันดับหนึ่งครับสิ่งที่ควรทำเป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนนะครับ เป็นนักเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนครับรับผิดชอบงานการเรียนต่างๆครับ ก็เรียนให้มีพื้นฐานครบทุกวิชาครับอย่างพละศึกษากับนาฏศิลป์ผมก็ยังตั้งใจฝึกซ้อมอยู่นะครับเพราะเวลาจะใช้ประโยชน์จะได้มีความรู้เอาไปใช้ครับ ถ้าเป็นอันดับสองสิ่งที่ควรทำสำหรับผมก็เป็นกิจกรรมต่างๆครับเพราะว่ากิจกรรมมันจะช่วยพัฒนาทักษะชีวิตครับ แล้วก็ได้ฝึกอะไรหลายๆอย่างก็จะได้ทักษะในการแก้ปัญหาจริงๆมาใช้ครับ ก็ผมจะทำเท่าที่มีเวลานะครับในห้องเรียนก็จะเป็นหัวหน้าห้องครับ ในรุ่นก็เป็นประธานชั้นปีส่วนในโรงเรียนก็จะเป็นสมาชิกวงโยธวาทิตครับ ก็เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆตามที่มีโอกาสเลยครับ
เลิศ
แล้วก็อันดับสามครับสิ่งที่ชอบทำครับ ก็ผมชอบเล่นกีตาร์ครับในโรงเรียนก็เป็นมือกีตาร์วงพร้อมเพย์ครับ ก็เล่นงานต่างๆในโรงเรียนงานปีใหม่งานสาธิตสัมพันธ์ก็ทุกงานที่เขาให้เล่นนะครับ ส่วนนอกโรงเรียนก็เป็นมือกีตาร์วงรีไลซ์ครับก็เล่นงานต่างๆในจังหวัดเช่นงานอยุธยายามเย็นงานเทศกาลดนตรีคอนเสิร์ตในห้างเล่นเปิดเล่นเปิดให้พี่โจ๊กโซคูลก็ทำมาแล้วครับ ก็เล่นเท่าที่มีเวลาเลยครับ
Wow.
อ่าลำดับความสำคัญเป็นอะไรที่สำคัญมากต้องทำควรทำแล้วก็ชอบทำเนาะก็ชอบมากๆเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนก็ควรจะแบ่งเวลาน้องมาวินก็แบ่งเวลาได้ดีเลยจากที่สังเกตเนาะก็คือเพราะเราครบเรามีรอบด้านเรามีความสามารถรอบด้านเลยเนาะทีนี้
ครับ
เอ่อแนะนำหนังสือหน่อยที่เรียนหน่อยแล้วก็รวมถึงเทคนิคการอ่านหนังสือสอบเพราะว่าเราแบ่งเวลาได้ดีแล้วเราก็ต้องมีการอ่านหนังสือลองแนะนำหนังสือหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ ก็หนังสือจะใช้เป็น หนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ตามหลักสูตรสสวทได้ทุกเล่มเลยครับ ก็การอ่านมันจะเป็นพื้นฐานสำคัญครับต้องอ่านให้เข้าใจก่อนแล้วก็ทบทวนด้วยการฝึกทำโจทย์ให้หลากหลายครับ เพิ่มเติมจากแบบฝึกหัดโจทย์รวมเล่มหรือข้อสอบเก่าทุกปีครับ ก็ผมจะดู YouTube เพื่อเอาเทคนิคต่างๆในการฝึกฝนทำโจทย์ยากครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องฝึกแนวทางการเขียนคำตอบทางวิทยาศาสตร์ครับ ถ้าเป็นเทคนิคการอ่านหนังสือผมแนะนำให้เริ่ม ทำรายการเนื้อหาที่ต้องอ่านในแต่ละวิชาครับแล้วก็ทำตารางอ่านหนังสือทุกวันครับ หลังทำการบ้านหรือทำงานกลุ่มเสร็จแล้วก่อนนอนก็ต้องมีเวลาอ่านแล้วก็ทำแบบฝึกหัด หรือทำโจทย์อย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็ลุยเลยครับ แล้วก็อย่าลืมว่าบางวันอาจจะมีกิจกรรมมีการบ้านเยอะจนไม่ได้อ่านครับ ก็ต้องทำตารางให้รู้ว่าเก็บครบหรือยังทำโจทย์ยากได้กี่เรื่องครับ แล้วก็ สำคัญก็คือออกกำลังกายแล้วก็เล่นกีฬาด้วยนะครับจะได้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีครับแล้วก็ช่วยให้สมองปลอดโปร่งด้วยครับ
ได้ข่าวมาว่าน้องปวินเล่นกีฬาด้วยน้องเล่นกีฬาอะไรอะครับ
ก็ถ้าเป็นช่วงใกล้สอบผมจะเน้นอ่านหนังสือหนักก็จะเป็นโดดเชือกครับ
ก็โดดเชือกเนาะก็ทำให้ตัวสูงด้วยน้องวินตัวสูงมากๆเลยทุกคนอ่ะทีนี้น้องได้สอบ
ครับ
เอ็ม วิทน้องพี่อยากจะให้น้องรีวิวข้อสอบรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองหน่อยมีความยากง่ายแตกต่างกันยังไง
ครับ ครับก็ข้อสอบ เอ็ม วิทจะสอบแค่สองวิชาครับคือคณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ครับ รอบแรกก็จะแบ่งเป็นสองวิชาคณิตศาสตร์จะแบ่ง part นะครับ ความยากง่ายก็ไม่เท่ากันคะแนนแต่ละข้อก็ไม่เท่ากันครับมีทั้งเลือกตอบแบบปรนัยแล้วก็เติมคำตอบด้วยครับ แล้วก็จะมี part unseen ครับที่แต่ละปีจะไม่เหมือนกันครับ
อื
ส่วนในวิชาวิทยาศาสตร์ครับก็จะเป็นรวมทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะแล้วก็โลกและอวกาศครับ
ม
ถ้าในปีของผมจะเป็นแบบปรนัยล้วนครับ แล้วก็จะมี part unseen เช่นกันครับ
อืมแล้วรอบหนึ่งยากไหมน้องวิน
ก็สำหรับผมคณิตก็เป็นวิชาถนัดครับส่วนวิทย์รู้สึกว่าค่อนข้างยากเลยครับ
อ่าแล้วรอบสองเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ในการจะเข้ารอบสองนะครับเราต้องทำคะแนนรอบหนึ่งทั้งสองวิชาให้ได้เปอร์เซ็นไทล์ที่ห้าสิบห้าขึ้นไปครับ แล้วเขาจะเอาคะแนนรวมของเรามาจัดอันดับจากมากไปน้อยหกร้อยคนแรกครับแล้วก็จะประกาศรายชื่อที่ผ่านรอบแรกครับ
โอ้
ส่วนข้อสอบรอบสองครับจะอยู่ในหลักสูตรมต้นครับแต่เน้นการบูรณาการทั้งสี่วิชาครับระหว่างคณิตฟิสิกส์เคมีและชีวะครับ ก็จะต้องทบทวนเนื้อหาทุกวิชาให้เข้าใจครับแล้วก็ พยายามเอามาประยุกต์ใช้เก็บรายละเอียดครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเลยครับต้องเชื่อมโยงแต่ละเรื่องครับและเอามาเขียนตอบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ครับ
อืม เป็นแบบว่าข้อเขียนใช่ไหมเออข้อรอบสอง
ใช่ครับข้อเขียนล้วนๆเลยครับ
โอ้ my god ทุกคนต้องฝึก ถ้าใครอยากเข้า เอ็ม วิทเนี่ยก็คือต้องฝึกการเขียนตอบทางวิทยาศาสตร์มาให้ดีเลยใช่ไหมน้องวิน
ครับแล้วก็จะมีเป็น part lab ด้วยครับ ถ้าอย่างปีของผมก็คือเป็นให้แกว่ง
อืม
น็อตกับสกรูครับ หาคาบครับ
อ๋อ เป็นฟิสิกส์เนาะ
ใช่ครับ
อ่าทีนี้หลังที่จากหลังจากที่ตัวเองได้รู้แล้วว่าเออตัวเองเนี่ยติด เอ็ม วิทความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนนั้นก็คือดีใจมากเลยครับได้เป็นสองร้อยสี่สิบคนแรกของประเทศครับก็เพราะความพยายามมุ่งมั่นแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองยังอดทนไม่ท้อถอยครับ
ครับสองร้อยสี่สิบคนจากกี่คนนะครับน้องวินขอโทษที
สองหมื่นครับ
จากสองหมื่นคนทุกคนตบมือคือน้องเก่งมากทุกคนอ่ะทีนี้ หลังจากเปิดเทอมเข้าไปเนี่ยเทอมแรก กี่วันนะแล้วเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่นะครับน้องวิน
ก็เปิดเทอมวันที่สิบสามครับแต่วันที่สิบสองเขาจะมีการจัดแนะแนวมหาลัยให้เข้าไปดูครับ
อ่าเปิดเทอมมาเป็นระยะพอสมควรหนึ่งแล้วก็คือมีอ่าบรรยากาศในโรงเรียนในเรื่องของเพื่อนอาจารย์สิ่งแวดล้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเป็นยังไงบ้างรีวิวโรงเรียนหน่อย
ครับก็เอ็มวิทเป็นโรงเรียนประจำครับก็ต้องอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนอะไรครับ เพื่อนใหม่ที่ผมเจอก็มาจากหลายโรงเรียนหลายจังหวัดครับ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันทุกคนนะครับนอนกับเพื่อนใหม่เรียนกับเพื่อนใหม่ก็ทุกคนเนี่ยตั้งใจจะพัฒนาความสามารถตัวเองครับก็ตอนนี้ก็พยายามทำความรู้จักกันเรื่อยๆครับ ก็แบบมีฮาฮาบ้างอะไรบ้างครับ ส่วนสำหรับอาจารย์นะครับอาจารย์ที่เอ็มวิทเนี่ยสร้างบรรยากาศได้เป็นกันเองมากครับก็จะกระตุ้นเขาจะกระตุ้นให้คิดให้การบ้านให้ค้นคว้าเองนะครับเพราะที่นี่จะมีการเรียนแบบ synchronous กับ asynchronous ครับ ก็คือหนึ่งคาบหนึ่งร้อยนาทีอะครับเขาจะแบ่งยี่สิบนาทีให้ไปศึกษาเองก่อนครับและอีกแปดสิบนาทีจะเรียนกันในห้องครับ
อืม เออดี
ครับก็จะน่าสนใจหมดทุกวิชาเลยครับ ส่วนการดูแลนักเรียนก็จะใกล้ชิดมากครับหนึ่งห้องมีนักเรียนยี่สิบสี่คนแต่ว่ามีอาจารย์ที่ปรึกษามากถึงสี่คนเลยครับ
อบอุ่นมาก
ครับ
แล้วแล้วแล้วห้องหนึ่งเออแล้วชั้นหนึ่งเนี่ยมีกี่ห้องนะน้องวิน
ก็ชั้นหนึ่งจะมีสิบห้องครับ
สิบห้องเนาะก็สองร้อยสี่สิบพอดี
ครับ
ห้องหนึ่งมียี่สิบสี่คนถือว่าเป็นโรงเรียนที่อบอุ่นมากอบอุ่นทั้งบรรยากาศอบอุ่นทั้งเพื่อนเลยทีนี้ น้องพบเจอปัญหาการหมดไฟระหว่างการเตรียมตัวสอบไหมนะครับแล้วก็น้อง แก้ปัญหานี้ยังไง
ก็ถ้าเป็น ปัญหาเวลาหมดไฟเวลาไม่อยากอ่านหนังสืออะครับผมก็จะคิดว่าผมก็จะคิดแบบเวลาที่สอบได้ผมจะมีความสุขแล้วก็สำคัญเลยคือผมจะได้ซื้อกีตาร์ใหม่มาเล่นครับ
อ่า
แต่ว่าครับ คือพอคิดว่าแบบไม่อ่านหนังสือแล้วสอบไม่ได้เนี่ยก็ชีวิตคงไม่สนุกคงไม่ได้เล่นแล้วอะครับผมก็เลยจะพยายามกระตุ้นตัวเองให้พยายามให้เต็มที่ก่อนนะครับจะได้ไม่เสียใจตอนหลังครับ
อืมก็คือสิ่งที่เรามันมันมันเหมือนว่าเออทำเพื่อสิ่งที่เราอยากจะได้ด้วยก็คือกีตาร์เนาะ
ครับ
โอเค ทีนี้ช่วงสุดท้ายแล้วขอสามคำสำหรับให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ขณะนี้เป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยขอสามคำ
ครับก็ทบทวนฝึกฝนสม่ำเสมอครับ
อ่าทบทวนฝึกฝนสม่ำเสมอนั่นเองเนาะทีนี้ช่วงสุดท้ายจริงๆแล้วขอหนึ่งเพลงให้กับชีวิตโรงเรียนอ่าชีวิตในสาธิตอยุธยาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของน้องวินตอนที่น้องวินอยู่หน่อยได้ไหมครับ
ครับ ครับก็ผมให้เป็นเพลงฝากเลี้ยงของสวิตมูเลตครับ
ฝากเลี้ยงนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องวินมากๆเลยนะครับที่มาให้ประสบการณ์เกี่ยวกับรั้วในโรงเรียนในอ่ารั้วโรงเรียนสาธิตอยุธยาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็เกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบเข้าในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับก็ขอบคุณทั้งพี่ภูมิพี่ซีแล้วก็พี่แก้มนะครับ
ขอบคุณนะครับ